วันนี้มาแน่สัตว์ <laughs> ฟองครับคิดว่าไงครับ
ก็ เอ็ม เจ็ด มาตึม
เอ็ม เจ็ด นี่มันต้อง revolver case ก่อน เนี่ยขอ เอ เค ไอสัตว์แม่งไอ้นี่แม่งบังชื่อ นี่ Royal Paladin เอ็ม โฟร์ เอ โฟร์ กูพูดงั้นไหนเฮียแม่งไม่ได้หรอกไอสัตว์ เฮ้ย StatTrak ปืนลูกซองมาทำเฮียอะไรสีม่วงเนี่ย แม่ StatTrak อะไรเนี่ย minimal wear อ่ะ
ได้นะ
สลับสลับอันนี้แค่สีม่วงนะ ลูกซองคงไม่แพงหรอก เอ เค ออฟ มีด มา ก็ลูกซองรัวๆเลย ว่ารีโวเวอร์แม่ง <coughs> ดวงมา แต่เฮีย Falchion ไม่มีเฮียอะไรเลย โอ้โหโหสีฟูสีเฮียอะไรเอาเอา ฮะ ไม่เลวอ่ะก็ไม่เลว ก็ไม่ค่อยเลวอ่ะ ชั่วเลยสัตว์ <laughs> ไม่ค่อยเลวอ่ะชั่วเลย เอ เคเข้าไป มีดเข้าไป โอ้โหเปิดมาสีม่วงสีสีชมพูนี่ไปก่อนเพื่อนเลยครับเฮ้ยแล้วแต่แต่
ได้เหรอ
ไม่ได้เฮียแม่ง ผ่านแบบเลยไปแค่นิดนึงอ่ะไอสัตว์ StatTrak เอ็ม โฟร์ เอ โฟร์ โอ้ย ต้องมาแล้วสัตว์ Revolver Case โชว์เขาหน่อยเด้ StatTrak ลูกซองเหมือนเดิมเลย เย็ด เฮ้ เคสเมื่อกี้ minimal wear สัตว์ ขอสีชมพูหน่อยเด้สีแดงสีเหลือง Falchion Knife
มีมีดนี่ไปผ่านหน้าไปครั้งหนึ่ง
ของกูก็เคยผ่านนะเว้ย ในเว็บที่ไอ้นั่นน่ะ เว็บจำลองอ่ะ
โอ้
<laughs> เฮ้ย เอ เค กับ เอ็ม โฟร์ แม่ง รูปหายป่ะ ไอ้เหี้ยต้องมาแน่ๆกูรู้เลยสัส โอ้โหสีแดงผ่านไปแล้วยังไง Desert Eagle สีน้ำตาลนี่นึกว่าเป็นสนิม
หนึ่งพันเหมือนเอามาละลายนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Falchion Knife of เอ เค เฮีย
มึงต้องบอกว่าไม่อยากได้สีแดงเลยมันจะมาเว้ย
อ๋อ กูไม่อยากได้สีแดงเลยสีเหลืองนี่กูยิ่งไม่อยากได้เลยไอ้เหี้ยอยากได้สีฟ้าไอ้สัตว์
เออ
เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยสีฟ้าไอ้เหี้ย StatTrak Revolver ถ้าเป็นสีแดงกูจะดีใจกว่านี้นะ โอ้ย หมดบาทอ่ะ มันใช้สูตรไอ้แป๊ะแล้วมั้งเนี่ย ไอ้นิดเพื่อนรัก โอ้โหสีชมพูผ่านไปแล้วสีชมพูผ่านไปอีก โอ้ยฟาร์มัสฟาร์มัสสีม่วง ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ เจ๊ง